สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่าแล้วนะครับวันนี้ก็เจอกันในยังในป่านะครับผม เป็นป่าที่ตอนนี้กำลังเขียวขจีมากๆครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยฝนมาค่อนข้างที่จะไวมากๆนะทุกคน ฝนมาไวไม่ว่าทุกคนนะ ก็แล้งปีนี้ฝนตกที่บ้านผมเนี่ยตกแบบอาทิตย์หนึ่งนะตกไปแล้วฝนตกไปแล้ว สามถึงสี่ วันนะครับผม นะปีนี้ไม่ค่อยแล้งนี่ครับธรรมชาติเขียวขจีมากครับตอนนี้ทุกคน ก็ถ้ามองขึ้นไปบนยอดเนี่ยจะเห็นดอกกล้วยไม้เนี่ยกำลังออกดอกนะครับสีม่วงอมขาวนะครับผม นะ ก็วันนี้เนี่ยพาทุกคนมาในป่านะครับผมเราจะมาหาผักชนิดหนึ่งที่มันออกผิดฤดูนะครับ ซึ่งหน่อผักชนิดนี้ก็คือหน่อไม้ไฟนะครับทุกคน ก็หลังจากที่มันโดนไฟไหม้ใช่ไหม มันก็จะออกหน่อนะครับแล้วก็มีฝนตกนะมันก็จะแตกหน่อใหม่นะครับผมหรือบางต้นไม่ได้โดนไฟไหม้มันก็แตกหน่อนะครับเพราะว่ามันเจอฝนนะครับผมนะเขาก็เรียกว่าหน่อไม้ผิดฤดูหรือว่าหน่อไม้ไฟครับแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะมาครับผมมาดูนี่ ตอนนี้เหมือนผมจะเจอ แล้วนะครับต้นหนึ่ง เก็บ มีดก่อน ตามมาครับนี่ ครับหน่อไม้ไฟเนี่ยจะเป็นหน่อไม้ที่ ออกหน่อค่อนข้างที่จะเล็กนะครับนี่ครับมาดูกันครับผม มันเป็นหน่อไม้ที่ค่อนข้างที่จะเล็ก นะครับนี่เห็นไหม ครับทุกคนนี่ครับหน่อไม้เล็กๆนิดเราตัดมาเลยนี่ครับ นี่ทุกคน ก็จะเล็กประมาณนี้เราก็ตัดยอดไปนะครับเดี๋ยวเราไปต้มปอกเปลือก ทำกับข้าวนะครับโอ้โหอร่อยครับช่วงนี้หาได้กินได้ยากนะสดๆแบบนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเดินหาต่อนะว่ามีที่ไหน ออกอีกบ้างนะครับผมมา อุ้ยเจออีกต้นหนึ่งแล้ว ว้าว ต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะ นี่ครับ ต้นไม่ธรรมดา นี่ครับหากินกับธรรมชาติหน่อไม้ไฟ แซ่บๆนะผมบอกเลย ทำซุปนะอย่างอร่อยซุปหน่อไม้ ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าป่าช่วงนี้มันเขียวมาก มันจะมองยากนิดหนึ่งใบมันจะปิดบัง นะครับทุกคนระหว่างที่ผมหาหน่อไม้เนี่ยไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากครับเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้นอกฤดูนะแต่ตอนนี้เนี่ยมาเจอกับ ต้น ใบเปราะนะครับผมนะใบเปราะ แต่ว่าแถวบ้านผมเขาไม่ทานกันนะแต่ว่าผมเห็นหลายๆที่เขาทานกันไม่รู้ว่าเขาทานกันยังไงนะครับ เราก็ไม่กล้าเอากลับด้วยนะครับทานไม่เป็นครับไม่รู้จะวิธีการทานนะนี่ นะครับผมดูครับสวยๆเลยนะทุกคน ยังไม่หมดนะครับยังมีแบบอ่อนๆนี่นะครับมันเยอะมันเยอะมากเลยนะไอ้ต้นเปราะ นี่นะฮะ โอ้ มันมีแบบตุมๆม้วนๆออกมาก็มีนะครับ แบบนี้ดูเลยครับ นี่ โอเคทุกคนก็ หลังจากนี้เดินหาหน่อไม้ไฟต่อนะ ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะครับผม โอ้ย กลัวจะเจอแต่ละหน่อ หายากมากปีนี้ อือหือ โอ้หายาก ครับทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผมนะได้หานานมากแล้วนะ แต่ว่า ได้หน่อยเดียวนะทุกคนนะ ได้แค่ถุงแค่นี้ นะครับผม มีทั้งเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้ นะ ช่วงหน่อไม้ไฟเนี่ยเราว่าหน่อไม้นอกฤดูเนี่ย หาค่อนข้างที่จะยากนะครับ ปีที่แล้วหาได้เยอะกว่านี้นะ ที่มากับพี่น้ำกับ พี่มูมูทุกคน แต่ว่าปีนี้ หาได้น้อยมากนะครับ ก็อีกอย่างตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปดูว่าผมจะเอาหน่อไม้ไฟเนี่ยไปทำเมนูอะไรกันนะครับผม แค่นี้ผมว่าน่าจะพอแล้วล่ะ นะหนึ่งหม้อหนึ่งมื้อนะครับ โอเค ดูนะครับได้แผล โอเคครับผมเดินทางออกจากป่ากันเลยครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในบ้านครับ หน่อไม้ไฟนะ ระหว่างที่เราจะแกงนี่เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกก่อนนะ มันจะได้แบบประหยัดพื้นที่ในการต้มในหม้อ มีดไม่ค่อยคมเลยนะ โอเค หน่อไม้ไฟ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ต้มนะครับผม นะหน่อไม้ไฟนะครับเหลืองแล้วนะครับผมนี่สุกจนเหลืองเลยนะ นี่นะครับโอ้ยกำลังน่ากินน่ากินเลยนะครับ แล้วก็เรามีใบยะนางนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคั้นน้ำใบยะนางนะครับ เราจะแกงใส่กับหน่อไม้ไฟแล้วก็ใส่หมูด้วยนะ นะครับผมนะแต่ตอนนี้เราจะคั้นน้ำใบยะนางก่อนนะครับ อืม เราขยี้ขยี้นะครับขยี้ขยี้ขยี้ ใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับผม ไม่ต้องเยอะมาก ใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรายังไงเราต้องไปใส่น้ำแกงอยู่แล้ว นี่ครับผม น้ำใบยะนางฮะ ครับผม นี่ก็ทุกคนก็จะมีพริกนะครับเครื่องปรุงของเราจะมีพริก อ่าจะมีต้นตะไคร้แล้วก็มี กระเทียมนะครับผมเดี๋ยวเราจะตำพริกก่อน เราเน้นแซ่บนะครับผม เราเน้นแซ่บก็ใส่ไปให้หมดเลย ตำ ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวซอยกับต้นตะไคร้นะ เราจะไม่ตำละเอียดมากนะครับผม นะเราก็จะซอยกระเทียม เอ้ยหัวหอมเอ้ยไม่ใช่ตะไคร้ กูเพลิน พูดผิดพูดถูกไปแล้วทีนี้ ตื่นเต้นนะฮะ ถ่ายคลิปครั้งแรกก็ตื่นเต้นอย่างนี้นะทำกับข้าว
ที่มาลงเจเล่เลย แล้วน้ำปลาร้าอ่ะ
อืม
ตำมะม่วงคือ ดูดอกเลือดสิยับคือ สวยมะม่วง รอเลยเนาะ ดูเขาทำคลิปกัน มาเจอเขาผ่านฟีดบ่อยมาก
ใส่กระเทียมครับผมนี่ต่อด้วยกระเทียมนะ มาครับทุกคน เรามาคั่วเครื่องกันก่อนนะ เรามาคั่วเครื่องกันก่อนนะครับ เรามาคั่วเครื่องให้หอมก่อน ก็สูตรนี้ทำตามกันได้นะครับ ไม่เหมือนใครนะ เราทำเป็นสูตรปากกยอนะครับผม สูตรพริกแกงปากกยอนะ คั่วให้หอมๆนะทุกคนนะคั่วให้มันหอมๆเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่น้ำยะนางนะครับ หอมๆเลย ของผมนี่เน้นแซ่บๆนะครับ ไฟแรงค่อนข้างดี โอเคใส่น้ำยะนางได้เลย น้ำยะนางว้า เข้มเจ้มจนเจ้มจน อือหือ มาครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่หน่อไม้นะครับผม หน่อไม้นี่ ผมบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนงานนี้ นี่คือสูตรผมเองนะสูตรปากยอนะครับผม ก็ใครอยากทำตามทำได้นะครับ หน่อไม้อ่อนๆกรอบๆเลยนะ ระหว่างที่เราต้มนะแกงนะเรามาเก็บเครื่องปรุงนะครับใบแมงลักนะ ซึ่งเราปลูกเองนะครับข้างบ้าน แต่ว่าปลูกยากมากเลยนะ นี่ อันนี้คือปลอดสารมันไม่ได้สารเคมีนะ ถ้าไม่มีไม่มีใบแมงลักก็ว่าจะใส่โหระพานั่นนะครับ แต่ตอนนี้แมงลักมีละ พอด้วยนะครับ ใบแมงลักหอมๆ นี่ครับ นี่ครับผม เราก็ใช้ผักชีใบเลื่อยหน่อยนะ เพราะผักชีใบเลื่อยนี่มันหอม เย้ายวนใจนะฮะ ครับผมใส่ผงนัวนะครับหรือว่าผงชูรสนะ หม้อใหญ่ๆเลย นี่ ครับผม ผมก็จะใส่เกลือนะครับถ้า รสชาติยังไม่ได้ที่ผมก็จะใส่น้ำปลาแทนนะครับแต่ว่าเราจะใส่เกลือก่อนเพื่อรสชาติดั้งเดิมนะครับ
ไปเอาที่ตู้เย็น
ใส่น้ำปลาร้านะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบปลาร้าเหมือนผมก็ใส่แค่น้ำนะครับผม นี่น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ แค่นี้พอครับเราไม่เน้นน้ำปลาร้าเยอะเราเน้นความอร่อยนะครับ แต่เราว่าเราใส่เพื่อความลงตัวโอเคครับ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อหมูเลยนะที่อื่นนี่ใส่เนื้อหมูเปล่าไม่รู้นะแต่ของผมต้องมีเนื้อหมูนะครับนี่ ผมนี่ต้องมีเนื้อหมูนะของผมต้องมีเนื้อหน่อย สามชั้นนะครับนะมันมัน นะ นี่ นะครับแล้วก็คนไปเลยทีนี้เราก็รอเดือดแล้วก็ชิมปรุงรสอีกทีหนึ่ง ครับสักพักหนึ่งนะครับผม มัว คืนไม่ใส่เนื้อของผมต้องมีเนื้อครับ มัว มาครับผมนี่ แก๊สเราก็หมดพอดีนะ อะไรอะไรก็สุกพอดีทีนี้เราก็จะใส่ แมงลักนะครับผมแมงลัก แมงลักให้หอมชุย ก็ใส่ใบผักชีใบเลื่อยนะ แต่ว่าผักชีใบเลื่อยเนี่ย ผมจะเรียกว่าไงฉีกนะครับผม ซอยมัน ด้วยมือนะ ผักชีใบเลื่อยต้องซอย โหหอมมากเลย ใส่พวกเครื่องเทศ พวกใบผักชี ว่าอะไรลงไปเนี่ยหอมมากเลยนะครับ นี่ โอ้โห หอม อืม หอม บอกเลยนะ หอมมาก นี่ครับผม แกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางของเรานะครับผม สุดแกงป่าปากกยอนะครับ มีเนื้อหมูด้วย แซ่บๆเลยบอกเลยนะ แซ่บๆทุกคน นะครับ กินกับข้าวแซ่บเลยนะ อื้อหือ น้ำแกงโคตรหวานนะ แล้วก็เผ็ดๆ นี่ครับผม ใส่หน่อไม้แล้วก็หมูสามชั้นนะ กินกับข้าวอร่อยอร่อย อร่อยจริง อันนี้ไม่ได้โกหกนะ อร่อยมากเลย เพราะหมูเนี่ยมันจะมันๆนะช่วยเยอะละ อื้อหือ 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 น้ำซุปอร่อยมาก นะครับผม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ หน่อไม้ไฟออกนะ หรือว่าหน่อไม้นอกฤดูกาลนะครับ ก็บ้านใครอยู่ติดป่าหรือว่า อยู่ใกล้ๆกับพวกต้นไผ่นะ ลองไปดูเอานะครับผม ช่วงนี้ถ้ามีฝนตกนะ มันจะออกนะครับ นะครับ ขอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมนะครับผม นะก็มาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวตอนนี้หลังจากนี้ทานข้าวก่อนนะครับ อืม อืม อืมอร่อย อื้อหือกรอบมาก